เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้นะครับพี่อุ่นก็อยู่ในเกมที่สุดคลาสสิกนะเกมระทึกขวัญในตำนานนะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับฟน์ไนเอ็เฟ d ดี้นะครับห้าคืนกับ f ฟ e ดี้เขาบอกว่าน่ากลัวจัดเลยนะหรือว่ามันเป็นแค่เสียงเล่าหรือเล่าอ้างกันแน่นะครับไปดูกันว่าน่ากลัวจริงหรือเปล่าเกมเก่าแล้วนะ <c oughs> ดูภาพดูเสียงร้านพิซซ่าเฟ y ดี้เฟสแรับสมัครพนักงาน,นครับรอปรอ กะดึกเรานั่นเองเที่ยงคืนคืนที่หนึ่งจะน่ากลัวจริงไหมนะครับไปดูกันฮะแล้วเข้าเกมเหยเหรอไม่เกินหน่อยเหรอเสียงโทรศัพท์แล้วแล้วกูรับที่ไหนไหนฮะแต่โทรศัพท์เอารับให้ออโต้ครับ ฮัลโหลสวัสดีฉันอยากจะบันทึกข้อความถึงนายนะไม่ช่วยนายปรับตัวได้ในคืนแรกอ่ะจริงๆแล้วฉันเคยทำงานที่นั่นมาก่อนนะก็จะสิ้นสุดสัปดาห์นี้แหละฉันรู้มันน่าหลักใจนิดหน่อยแต่นายไม่ต้องกังวลไปหรอกนายทำได้ดีแน่ๆเรามาเน้นเรื่องการพานายผ่านสัปดาห์แรกก่อนดีกว่าตกลงไหม เออมาดูกันก่อนมีคำทักทายเบื้องต้นจากบริษัท,ทฉันจะต้องอ่านนะนะมันเป็นเรื่องของกฎหมายอะ่ะทนีต้อนรับสู่ร้างพิซซ่าเฟส <ะ S 1> <ฟะ S 2> ดี้เฟ, <ะ S 2> ฟ <ะ S 1> สแปรสถานที่ที่ททมัสจันสับเด็กกับผู้ใหญ่ที่ซึ่งจินตนาการและความสนุกจะเป็นจริงขึ้นมาเฟสแปรแอนเน์เมนต์จะรมบผิดชอบต่อความสูญเสียต่อทรัพย์สินและบุคคลหรือ ต่อความเสียหายอื่นๆ,นๆประมาณนั้นอะนะรู้วันฟังดูแย่นะแต่ไม่ต้องกังวลไปหรอกเออแล้วก็หุ่นที่เนี่ยนะอาจจะแปลกๆนิดหน่อยในตอนคืนอะแต่ฉันอะก็ไม่โทษพวกมันหรอกนะถ้าถูกบังคับให้ต้องๆ้ๆเพียงงงๆแบบนั้นน่ะมาตั้ง20ปีแล้วก็ไม่ได้อับน้ำด้วยนะฉันคงจะหงุดหงิดนิดหน่อยเ่ะใช่ไหมละ่ะนายอะ ก็ต้องจำเกมเขาหน่อยโอเคไหมดังนั้นมันก็มีแนวโน้มที่หุ่นะจะเดินเตะๆไปเรื่อยนะมันถูกตั้งด้วยโปรแกรมล็อกกลไกบางอย่างก่อนที่จะมีเรื่องในปี87อ่ะนะโอ้แล้วก็เรื่องความปลอดภัย ความเสี่ยงอะ่ะมันมีแค่ยอย่างเดียวือตอนกลางคืนนะนะหุ่นพวกเนี้ถ้าเจอนายในเวลาหลังเลิกทำการอะ่ะมันจะจำนายไม่ได้พวกมันจะเห็นนายเป็นเหมือนโครงกระดูกโลหะที่ไม่สวมชุดอะ่ะแล้วมันก็ผิดกฎของร้านพิซซ่าเฟดดี้ฟสเบรพวกเขาอาจพยายามยัดนายเข้าไปในชุดอะ่ะ ถ้ามันก็คงแย่มากๆเลยเพราะในนั้นน่ะมันมีทั้งสายไฟแล้วก็เหล็กหน้าของนายนะลองคิดดูดิถูกกดเข้าไปในนั้นน่ะมันคงไม่สบายแน่ๆเลยใช่ไหมตายได้เลยนะแล้วก็ลูกตาฟันของนายอาจจะกระเด็นออกมานอกอากาศเพราเขาไม่ได้บอกนายตอนสมัครงาน,นใช่ไหมโอ้ย อะไรวะปิดประตูแล้วก็เซฟพลังงานด้วยฝ right. ันดีผมพูดเสร็จพูดนานมากตั้งแต่เที่ยงคืนครับกันตีสองแล้วด้านซ้ายล่างครับมีพลังงานด้วยนะเจ็ดอ7บปดอร์เซนนั่งฟังตั้งนานแล้วแล้วยังไงครับอุ้ยใช่อ๋อนีอ่กล้องโอ้หุ่นเอ้ยจ้าหุ่นมันหลอนจริงนะนี่อะไรอะ่ะ เงาเหมือนหูก็ตายครับมาดูกันดีก,กล้องหลายตัวว่ะตรงนี้มีม่านนะครับโอู้หน่ากลัวนะหุ่นบ้าอะไรวะเนี่ยหน้าตาไม่น่าคบหาเลยเด็กๆชอบได้ไงวะโอ้อยังครับยังอยู่ปกตินะเนี่ยดูดีมีหุ่นพี่กุ๊กไก่ครับ มมีแล้วเนี่ยหุ่นอะไรก็ตายเหรอเห็นแค่เงาด้านหลังครับเปิดไฟได้ไหมยังอยู่ปกตินะครับไม่มีอะไรมีสามตัวเองเหรอเฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นิวาไม่กล้องนี่ใช้ไม่ได้นะมืดจังกล้องห้องครัวใช้ไม่ได้นะครับเรายี่อยู่ตรงนี้นะแต่ก็ปกนะเหมือนมีเสียงวะ่ะ ยังอยู่นะยังอยู่นะนี่เหมือนมีเสียงเดินว่ะเฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือเมื่อกี้ปิดดี ไปแล้วเอ็งอยู่นี่เงาดำๆที่หมีเหรอเอาไปแล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้วเอาเอาเอาไปดูหน่อยร้อนเหมือนกันนะแบตก็จะหมดเดือห้าสิบหกเปอร์เซ็นคะรับไฟไปไหนแล้ววะหายไปแล้ว ี่ขไก่หน้ายังหลอนไี่หมียังอยู่เสียงเสียงคนเดินไหนวะเฮ้ยเฮ้ยังไม่มีอะไรหลอนไปเองเฮ้ยน่ากลัวอยู่นะตีสีแล้วด้วยก็มีแค่เสียงยังไม่เท่าไหร่ นี่ไงมีเงาตะคุ้มตะคุ้มครับอยู่หนึ่งตัวนะหนึ่งตัวท่วนเรากดะไยได้ไม้มไม่ได้มีแค่เงาครับกระเสียงหึมหัมอีหมียังอยู่นะคุ๊กไก่ยังอยู่ในห้องนี้ครับดิงรูมนะหน้าพี่กุ๊กไก่เนี่ยร้อนมากอีหมีก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ครบ ไปมีเสียงกุกแกกูแกแกนะวิศพตามีมามีมามองกล้องด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วกูอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้กูจัดเลยยังไม่มานะคิดไปเองอย่างว่านะ มันจะมีอะไรไปได้ยังไงใช่ไหมเด็กๆก็แค่หลอนไปเองครับแบตก,ก็จะหมดไปยังไปยังไปแล้วนี่ไปไหนแล้วอะ่ะอุย้ยนี่ตัวอะไรอะ่ะเหมือนหมาป่าเลยไม่มีอะไรแล้วนะอุย้ย ไปยังโอ้ยแบตหมดเร็วมากอนะ่ะไปยังวะอู้หไม่ไปไหนเลยเหรอมามองไม่เห็นเขาเนี่ยไปไหนแล้วยังอยู่ไหมแบตก็เปืองอันเนี้ยพี่หมาป่าเขาอยู่วะ่ะอยู่หลังมาอ่ะพี่กุ๊กไก่หายพี่กุ๊กไก่หายขอด่วน อา้าเป็นอยู่แล้วเขาจะไม่ไปไหนเลยเหรอแบตคุกก็จะหมดปิดไฟก่อนเปลืองไฟอันนี้ล่ะเอาอันนี้ว่างว่างอยู่พี่กุกไก่โวดกล้องพังว่ะพังหมดเลยหุ่ยไปกับปิเสียงด้านขวายังไม่มียังอยู่ไหมจ๊ะ อ้าวผ่านไปได้มันก็ไม่ยาก่าไร่ด้วยใช่ไหมยิงอะโถท,ทำเป็นหลอนไปได้เที่ยงคืนคืนที่สองครับกลับมาอีกทีหนึง่งเฮ้ยมันอุ้ยโทรศัพท์มามาเล่าอะไรฟังอีกรับสิ รับช้าจริงๆโวลฮัล,ลโหลสวัสดีผ่านมาถึงวันที่สองแล้วอ่ะยินดีด้วยครั้งนี้ฉันจะไม่พูดมากนะเพราะเฟรดดี้และเพื่อนของเขาอ่ะน่าจะคึกคักหน้าดูแล้วตอนทฉันพูดเนี่ยอย่าลืมดูกล้องวงจรปิดด้วยนะว่าพวกเขาอยู่ในที่ที่ควรอยู่ เฟดดี้จะไม่ค่อยรู้จากเวทีเขาจะชอบมากกับได้เกิดมันมืดอ่ะไปเหตุผลที่ไม่ควรให้พลังงานหมดใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงมีจุดบอดในมุมกล้องของนายอ่ะมนอยู่นอกประตูถ้าต้องการหาอะไรบางอย่างหรือใครสักคนหนึ่ง ลองตรวจสอบไฟที่ประตูมีเวลาแค่ไม่กีว่วิได้บอกมาอันตรายไม่ได้บมกความอย่างนั้นแล้วก็อย่าลองตรวจสอบบ้านในพายตโคบด้วยหุ่นในนั้นน่ะเขาจะชอบมากเลยหากไม่มีใครดูกล้องฉันก็ไม่รู้อะนะนั้นก็ตามอะ่ะว่านายน่าจะควบคุมได้แล้วก็คุยกัน ตีหนึ่งวันนี้คุยถึงตีหนึ่งตีหนึ่งครับวันนี้คุยถึงตีหนึ่งแต่ขอดูกล้องหน่อยสิเอาพี่กุ๊กไก่ก็ยังอยู่ปกตินะครับพี่หมีก็ยังอยู่เสียงเริ่มบิ้วในคืนที่สองบริเวณห้องน้ำไม่มีอะไรครับอ่าวันนี้บ้านปิดปกติห้องสปาเาก็มีห้องครัวก็ไม่มีอะไรครับ ยังปกติอยู่อวิวย,ยมาแล้วเงามาเร็วมากทางเดินด้านซ้ายนะครับมาเร็วมากแต่ยังไม่ต้องกลัวยังมาไม่ถึงเราพี่ไก่ยังอยู่นะปกติครับมีแค่ตรงนี้แหละวยแต่ยิ่งดูมัน แบตรถเร็วปะวะใช่ไหมรู้สึกว่าเหมือนแบตมันรถเร็วๆอ่ะแน่เลยยิ่งเปิดดูแบตยิ่งรถหรือว่าไม่เกี่ยววะนี่ไงพอกดปุ๊บมันขึ้นสองขีดไม่มีไม่มีไม่มีอย่าพึ่งหลอนอย่าพึ่งหลอนเกมนี้ มันเล่นกับความหลอนเนะครับยังอยู่หมดนะทุกตัวยังอยู่เรียบร้อยยังอยู่โอเคครับเริ่มคล่องเริ่มคล่องเดี๋ยวนี้แค่คืนสองนะต้องฟังเสียงให้ดีครับมีเสียงไหมเราเปิดอะไรเล่นได้ไหมไม่ได้เลยนะผ่านได้แค่ซ้ายกับขวานครับเปิดไฟประตูแล้วก็ฟังเสียงดูกล้องวงจรปิดนะ นี่มานี่แล้วครับมาเนี้ยเ,เปิดไฟเห็นไหมไม่เห็นยังอยู่ห้องนี้มาใกล้เราสุดนะครับสุดจริงสุดจังเขาเรียกว่าระยะประชิดไหนเขาด้วยที่ยังอยู่อัตโื่นนะอื่นยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไม่ตีสองเองวะ แล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับปีสองเองแบบแหมไม่มีไม่มีไม่มีไม่มแบบียังอยู่เขายังอยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์นะแบบปีสามแล้วถึงปีห้าแล้วไม่ยากไม่ยากมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หวัวเอ้ยว้าแล้วพี่เขาจะไปไหม ดูสิดูกล้องอื่นก่อนเอาพี่กุ๊กไก่หายมานี่นะครับอุ้ยเสียงอะไรวะกล้องพังหมดเลยโอ้นี่ไงเขาไปยังอะ่ะไปแล้วแต่มีเสียงตึกกักตึกตก,ก,กักวะ่ะ ในห้องครัวเหรอเสียงแล้วพี่คนนี้เขาเป็นใครอ่ะเขาจะออกมาหม่ำเราไหมเสียงคุยของตรงไหนว,วะวับไม่มีไม่มีปิดด้วยปิดด้วยแบตหมดอีสามอยู่นะมีอยู่กี่ตัวเที่าเห็นเนี่ยพี่ไก่พี่หมีแล้วไอ้ตัวสีม่วง แล้วก็มีเหมือนหมาป่าด้วย,โอ,ยโอ้โหไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหรเรายังยิ้มได้อยู่ดูให้ดีดูให้ไวถ้าดูได้ได้อะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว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 ,ลวเขาไปแล้วเขาไปแล้วด้านขวาไม่เคยมาเลยนะ ที่สี่ครับเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ยังไม่เท่าไหร่นะตรงม่านที่ที่อยู่ปในม่านเขาก็ยังอยู่เขานะตาแบบสุดตาจะถามว่าแอบ,บหลอนไหมก็แอบ,บหลอนนิดนิดครับแต่ยังไม่เท่าไหร่นะแอบสบะดุง้งตอนที่พี่เข้ามาจะเอ๋นนี่แหละมาแล้ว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 ,ลวฟังเสียงให้ดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอาลงสินี่ไงเอา้าเอา้าไม่กปด,ไป,ไดป,กปิดไม่ได้อะทำไงยังอยู่นิ่งๆเหรออะไปยังมันกดปิดไม่ได้เวนและกู อุ้ย,ยบ่าเรียกว่าลั่นลั่นลั่นไปหนึ่งดอกไปยังกดไม่ได้อ่ะไม่กล้าหันไม่กล้าขยับเลยอีห้าแล้วนะหานไปเธอผ่านไปผ่านไปขยับตายเลยไหมไม่กล้าหันไม่กล้าเอาแท็บเล็ตขึ้นมาดูไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้น เสียงมาเสียงเดินมาโอ้ยแต่ข้างนี้ใช้ได้อยู่นะข้างนี้ใช้ไม่ได้วะโอ้ยนะกวัวจัดเลยด้านซ้ายเนี่ยผ่านไปไหมผ่านไปไหมไม่กล้าดูเทปเลตเลยจายอยู่ที่ตาตุ่ม <c oughs> คื้นที่สองนี่เรามาจบคืนที่สองเลยเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผุว่าคืนแรกอ่ะมันแค่ชิมลางเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับคืนที่สองอ่ะขออีกรอบนึงอะ่ะมันจะอะไรขนาดนั้นเทีย่ยงคืนคืนที่สอง เฮ้ยสะดุ้งเหมือนกันนะหอวใจหตูอกไปนอกหน้าอกเลยเมื่อกี้เวรกรรมว่าทำยไงมื่กิ้มกดไม่ได้อ่ะยังอยู่ครบเยตันนี้มีสามตัวมีสามตัวแต่เมื่อกี้พี่หมาป่าในม้านนะที่มาแง้มเราเนี่ยตัวนี้ก็ เสียงเดินว่ะปกติอยู่นะโอเคต้องเก็บพลังงานไว้ครับต้องเก็บไว้นะเสียงเดินจากด้านซ้ายครับนี่ไงโอ้คุม,รรมแล้วาด้านซ้ายครับแต่มีพี่ที่อยู่ตรงม้าเนะ่ต้องดูเขาโอนี่ไง เริ่มมาครับเริ่มเคลื่อนขบวนมากันนี่กุ๊กไก่โอคด้านขวาไม่ค่อยมีนะอย่าใช้บ่อยอย่าใช้บ่อยต้องประหยัดปิดประตูได้ไหมประหยัดเพิ่มขึ้นเราทนร้อนได้อยู่อย่ามาเลยเสียง มันมีเสียงที่ห้องนี้เหรอมจากห้องนี้ครับยงัยงยงังยังเราต้องดูว่าห้องครัวเนี่ยเยเฮ้ยเสียงใกล้มากโอ้โห เฮ้ยเกมเสียพลังงานเสียงกันแล้วเนี่ยไปหรือยังสบตาพาใจไหววันไม่ดูไปไม่ดูครับเราปิดประตูไว้ก่อนเราวเขาเดินกลับไปอีกไก่หายไปแล้วตรงม่านก็ยังปิดอยู่ตัวยังมีเสียงครับรอรอไปยังนะ ไปยังน้าไปหรือ,อยังน้ายังไม่ไปอ่ะต้องเปิดไฟไล่เขาป่ะโอ้โหว่าต้องเปิดไฟไล่เขาอุ่นว่าเดี๋ยวเขาไปเองแหละอย่าไปยุ่งเขาเลยห้องอื่นๆยังปกตินะไปยัง เราไม่ยอมไปอ่ะต้องเปิดไฟไล่เหรอนีไ่ไงยังอยู่ปะใช่ไหมไปแล้วอ๋อเห็นเงาอยู่โอเคเฮ้ยเฮ้ย,ยปิดไฟก่อนไปไหนแล้วไอ้เสียงตรงห้องเนี้ยต้องกลัวมีใครมาหม,ม่ำอะไรที่กุ๊กไก่เหรอเขาหายไปไงเขาคงหิวอะนะ พี่มาป่าล่ะก็ยังเงียบอยู่เงียบแหม่ไม่มีไม่มีถ้าเกิดเขามาเขาจะดึมดึมดัมดำดำดึมดึมดึมเปีสองเห้าสิบเปอร์เซ็นใช้มากไปปะวะไม่รู้ว่าก็มันมันน่ากลัวไงเอ็นั่นก็รื้อจังเลยรื้ออะไรนักหนาเนี่ย ไม่อิ่มสักทีเขาไม่อยู่นะที่ตัวสีฟ้าเขาไม่อยู่นะคนเนี้ยเอาแล้เขายืนอยู่นัน่นตรงบ้านก็ไม่มีนะไม่เห็นอะไรที่หมียังอยู่ห้องน้ำปกติครับ ทุกอย่างอยู่ในการคอนโทรลทีสามแล้วทีสามแล้วทีสามแล้วเสียงเดินมาว่ะจากด้านซ้ายครับไหนแล้ววะโอ้ว่าแล้วเชียวว่าแล้วไปไหนยังอยู่ไหมปิดไฟก่อน เกินไฟแอบบส่องไปนในระยะระยะครับอีกทีนึงยังอยู่ยังอยู่พอ,อเข้าใจแล้วแอบบเช็คแอบบเช็คอีกทีนึงยังยืนติดหน้าประตูเลยด้านขวาละ่ะปกติอีกแค่ด้านซ้ายเนี่ยเฮ้ยไม่ไปไหนแล้วตัวอื่นนะครับ ห้องนี้เปิดนะปกติมันเปิดป่ะวะมาแล้วเราทำอะไรกับพี่เขาได้ไหมอะว่าต้องมองเหรอมองค้างเหรอผมเห็นคุณนะหมาป่าเมือ่อกี้เขามาหม่ำแล้วครับเอาก่อนเอาก่อนเช็คก่อนยังอยู่จะไล่เขายังไงอะเปิดไฟไล่เหรอเหลือ26เปอร์เซ็นต์เองกูตายแล้วอ่านี่กูตายแล้อุ้ย ใครพึมทำพุ้มทำใส่กูเอาแล้วตายแน่ตายแน่แน,นี่ไงโอ้โหมาแล้วครับนี่ก็ไม่ไปไอ้นี่ก็มาอูตายกับคืนนี้ตีสี่แล้วเสียงเดินไปแล้วโอ้โหกูว่าแล้วเนี่ยเนี่ยโอ้ย ไปเ้อะไปแล้วดิเออสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โหจ้องกูเขม่งเลยสิบเปอร์เซ็นต์นะไม่อยากใช้เลยครับยังอยู่ด้านนี้ปิดไม่ได้เดี๋ยวเมื่อเนี้ยอยู่ไหม มีพี่ที่อยู่ในมา่านนี่ไงเขาทำอะไรอะ่ะจะออากมาเหรอเขากำลังคืบคานครับเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไ,ใชไปยังไปแล้วเหลือสามเปอร์เซนต์ตายอย่างภาคภูมิใจตายแน่ครับเฮ้ยยากเหมือนกันนะโอ้โหพี่กุ๊กไก ตายแน่เออไฟหมดแบบหมด เสียงดนตรีน่ารักเชด้วยไม่สบตาไม่ศกาไม่สนใจไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งครับผมมองไม่เห็นผมหลับหลับเลยหลับเลยหลับต่อเลยหลับแล้วหลับรอ